เคยมากันไหมครับที่นี่คือหลาดจีแหล่งรวมสตรีทฟู้ดสุดชิลของชาวภูเก็ตอยู่ติดกับวงเวียนม้าน้ำเลยเป็นแหล่งรวมของถูกและดี มีของกินและของใช้ให้เลือกเยอะมากๆช่วงนี้เขาตกแต่งตลาดในธีมคริสต์อยากชวนพี่น้องชาวภูเก็ตมาร่วมงานจัดขึ้น 25 ธันวาคมนี้ทีเด็ดคือกิจกรรมนักช็อปสอยดาวลุ้นจับของรางวัลมากกว่า 1,000 ชิ้นเขามีทองคำและรางวัลใหญ่แจกด้วยนะครับเพียงซื้อสินค้าในหลาดจีในโซนอาหารครบ 150 บาทหรือโซนแฟชั่นครบ 300 บาทแล้วถ่ายรูปโพสต์คู่กับสินค้าหรืออาหารเช็คอินที่เพจหลาดจีติดแฮชแท็กตามนี้ แล้วไปรับคูปองสอยดาวที่ซุ้มกิจกรรม ใครมาหลาดจีซุปตามีร้านเด็ดมาบอก ร้านนี้ดังมากไมโลรถโรงเรียนเราลองสั่งไมโลปั่นวิปครีม ด้านในจะมีไมโลดิบใส่มาให้ด้วย อร่อยเข้มข้นเหมือนกินตอนเด็กๆเลย ต่อด้วยร้านหมูอบโอ่งเป็นร้านโปรดที่ซุปตามาซื้อบ่อยมากๆเขาหมักหมูได้กลมกล่อม ได้ feel หมูอบน้ำผึ้งแบบจัดเต็มอีกร้านอยู่ใกล้ๆกัน ดงปูไข่ดอง เขาดองไม่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมงเลย ต่อด้วยยำมะม่วงผสมส้มโอ เขาใช้มะนาวสดยำจานต่อจานรสเด็ดเปรี้ยวจี๊ดถึงใจเลยครับ ต่อด้วยไข่หมึกทอดร้อนๆราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บอย่าบอกใคร และยังมีของกินอื่นๆอีกเยอะมากๆถือได้ว่าเป็นแหล่งรวมสตรีทฟู้ดของชาวภูเก็ตได้เลย มีครบทั้งของคาวและของหวาน นอกจากนี้ยังมีโซนแฟชั่น เสื้อผ้ารองเท้าและของมือสอง มีให้เลือกช็อปกันอีกเยอะเลยนะครับ โซนนี้มีโต๊ะให้นั่ง และจะมีดนตรีสดตอน1 ทุ่มทุกวันกำลังมองหาอาหารอร่อยสตรีทฟู้ดสุดชิลปักหมุดหลาดจีไว้เลยนะครับ